ตัวเอาให้ตัวเอานะ ผู้บ่มี ก็หาเงินซื้อยากเพราะว่าที่ดินมันแพงขึ้น ก็เลยว่า โลกโลก แต่ถ้าโลกของเราที่เราอาศัยอยู่มีคุณธรรม รู้จักแบ่งปันความสุขให้กันและกัน ถึงจะน่าอยู่ ถ้าไม่รู้จักแบ่งปันให้กันและกันไม่น่าอยู่ มันเหลี่ยมล้ำทางสังคม ก็เป็นเหตุผลทำให้คนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดเอาเปรียบคนจนมากขึ้น แต่ที่จริงไม่ได้เอาเปรียบหรอกต้นทุนของเขามันมีอยู่แล้วทำอะไรก็ได้เงิน พวกเขาผู้บ่มีเงินก็เลยหาว่าเขาเจ้าเอาเปรียบ เขาเจ้าคิดเชิงซื่อๆก็ได้เทละล้าน2 ล้าน เขาเห็นแทบตายได้เทละ100 200เรียกว่าเหลี่ยมล้ำทางสังคมเมื่อไม่สมดุลเมื่อไหร่ก็จะเป็นการขัดแย้ง เดินขบวนแน่ ปฏิวัติแน่ไม่ว่าแต่ชาติไทยนะชาติไหนก็เหมือนกัน แต่ถ้าคนมีสตังค์มีความเมตตารู้จักแบ่งปันให้พอดีพองาม มี 4,000 ล้าน 5,000 ล้าน เอามาช่วยเหลือสังคมส่วนใดส่วนหนึ่งกำไรเราอยู่เท่าเดิมเอาต้นทุนมาช่วย มันก็จะพยุงด้วยความเมตตาธรรมปัญหาก็จะไม่มี หลวงปู่ฟังข่าว ใครมาเป็นรัฐบาลก็ตามจะต้องมีปัญหาไปหมดทุกคน คิดดูแล้วเป็นมาเป็น 70-80 ปี 90 ปีแล้ว เพราะว่าความไม่ยอม พวกหนึ่งก็อยากให้แบ่งปันคนหนึ่งก็หาว่ากูหามาได้จะมาแบ่งปันทำไมถ้าจะเอาก็เอาเงินภาษีรัฐ รัฐบาลเรา เอามาแจกนะว่าประชารัฐแน่ประชานิยมแน่ อย่างนิ้วจีตอกจีต้นนี่อย่างภาษาพระเจ้า หมู่หนึ่งก็บ่ยอมหาว่าเอามาซื้อเสียง แต่ของเขาไปเป็นก็เดี๋ยวมาซื้อเสียงคือเก่า ทะเลาะกัน หาความสงบไม่มี เพราะว่าเจริญแบบขาดความเมตตาธรรม ร่างกายสังขารลูกหลานก็คือกัน เจริญมาแล้ว อายุมากขึ้นหรือย้ายที่นั่งอยู่ทางหลัง ชักน้อยจมมาปวดขาแล้ว <laughs> มันบ่อยากให้โลกโลกหรอกยาย มันก็จะเสื่อมไปตามสภาพที่เขาได้อาศัยดินน้ำไฟลม ธาตุลมก็สิอ่อน ธาตุดินก็สิแข็ง ธาตุน้ำก็สิเหลวบ่ไหลเลื่อนได้สะดวก ธาตุไฟก็ร้อนขึ้นก็เลยเป็นการเฮ็ดให้ไฟธาตุบ่สม่ำเสมอ เอิ้นว่าป่วย ถ้าไม่มีธรรมชาติ เหล่านี้ประคับประคองคนก็จะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น อย่างที่เขาว่าทำสงคราม เดี๋ยวนี้สงครามไม่ได้อยู่บนหุบเขา ไม่ได้อยู่ตามป่า เอากลางเมืองแหละ อย่างบ้านหนองแวงก็ต้องมาย่านสงคราม ไม่มีใครเขามายิงถล่มบ้านหนองแวง ถ้าจะยิงตัวเมืองเลยเดี๋ยวนี้กดตู้มตู้มตู้ม เฮ็ดให้ยาก อยากได้เครื่องมือกดตุ้มตุ้มมาป้องกันเจ้าของ ยิ่งป้องกันเท่าไร ความโหดร้ายยิ่งจะมากขึ้น เพราะว่าอาวุธมันไล่ความเมตตา ความมีความสงสาร ฉะนั้นวันนี้ลูกหลานได้เข้าใจความเป็นอยู่เจ้าของแล้วเนาะ จากแอะแอะมาฮอด3 ปีมาฮอด7 ปีมาฮอด18 19เดี๋ยวนี้สิริรวมอายุได้48 ปี ถือว่าเป็นการเจริญที่ดีงามงอกงามที่ดีงาม แต่ปีนี้ ชีวิตของเราอาจสิดีอยู่ส่วนหนึ่งบ่ดีอยู่ส่วนหนึ่ง ฉะนั้นการทำบุญอายุหรือว่าต่อชะตา หรือว่าสะเดาะเคราะห์หรือว่าสืบชะตา เป็นทางออกที่ทำให้จิตใจของเราเนี่ยดีขึ้นสบายขึ้น เมื่อจิตใจดีขึ้นสบายขึ้น ร่างกายก็ย่อมจะตามมา ร่างกายก็จะดีขึ้น แนวความคิดอะไรหลายอย่างก็จะดีขึ้น ฉะนั้นการทำบุญวันนี้ถึงเป็นการทำบุญเปลี่ยนแปลง วิถีแห่งชีวิตที่ไม่ดีให้หมดไป ที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้ดีขึ้นไป งอกงามเจริญขึ้น นี่คือความหมาย ฉะนั้นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร ถ้าว่าไม่ได้บุญหลวงปู่ว่าคนคิดผิด บัดย้ำเทศอยากได้เงินโยมบอกว่าทำบุญกับสัตว์ก็ได้บุญ ทำบุญกับอะไรได้บุญหมด พอเห็นพระไปสวดสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา โอ้ยพวกนี้โกหกโยมผิดทาง ต้องใส่บาตรให้เรากินผู้เดียวจังสิได้บุญ นั่นคือความคิดผิด ฉะนั้นการทำบุญ